ตัวถ้าเข้าป่าเนี่ย ช่วงฝนตกคักๆเนี่ย เอาก่อไฟนี่ เอาเอาไม้ไม้ตาย กับไม้เปียกนี่ปกติ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นผายนี่เพิ่นใช้ไม้หยัง
ใส่ไม่ดิบครับ ใส่ไม่ดิบ มันจะบ่อมน้ำไม่หรอถ้าผมบ้างใส่มันก็ติดรถ ถ้าเอาไม้ตายนี่มันอมน้ำแล้วมันบ่ติด
อืม ต้องใช้ไม้ดิบอย่างเดียว
อืมเดี๋ยว
อืม แต่ว่าเอาเอาเข้าเป็นท่อนนี่ยากเด้
ถ้ามันติดแล้วก็เป็นพรแห่งดีครับ
เป็นท่อนเลยก็ดีอ๋อ
เออแห่งดีที่ยกเลยเป็นบ้านเลยปะเนี่ย
เพราะที่เขาว่าไฟไหม้ป่าไหม้ป่านี่ก็
เออนี่แหละครับ
เนี่ย ไม้ดิบๆมันก็ไหม้เนาะ
ไม่ครับไม่ไม่ดีไม่ดีก็ไม่ตายอ่ะ
เพราะว่ามันมันบ่อมน้ำบ่
เออมันบ่อมน้ำมันมีน้ำมัน
เพราะมันมีน้ำมัน
มีน้ำมัน
ถ้าไม้แห้งนี่มันบ่มีน้ำมันเนาะ
บ่มีน้ำมัน
อืม
อมน้ำ
เออ
ชื้นแฉะ
อืมอืม อันนี้ตั้งแต่ ปู่ย่า
โอ้ยผู้เฒ่าโบราณเพิ่น
อืมอืมอืม
โบราณเพิ่นฝนตกบ่มีผ้ากางก็ดังไฟหนาวแล้วก็ทากไม้ดิบใส่จังติด
อืมอืม
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนพวกผมมาลงปลานะ
อืม
มา เอาเอาตั้งแต่ผ้าห่มมากางแต่ไม่ผ้าห่ม
เออ
บ่ให้ฝนที่เจ้าของอ่ะ
อืมครับ
โอ้ต้องใช้วิธีนี้เนาะ
เออโบราณแท้บ่มีบ่ผมเด้
อืมอืม
โบราณทุกเสียขาจริงเด้โบราณนะ
เออเออเออ
พ่อบ่แก่เพิ่นนะ
อืมอืมอืม